นางแบบเวียดนามเคลื่อนไหวแล้ว หลังโดนโยงเป็นมือที่สาม พีเคและโยเกิร์ต หลังจากที่เพจบันเทิงดัง บันเทิงหน้าตุ๊ดได้โพสต์ภาพนางแบบสาวชาวเวียดนามรายหนึ่ง ซึ่งในภาพสังเกตได้ว่าดีเจพิธีกรหนุ่ม พีเคได้เข้ามากดไลค์แทบทุกรูป ทั้งนี้ทางเพจค่ะได้เขียนแคปชั่นว่าแรงมากแม่ ก่อนจะเขียนใต้คอมเมนต์อีกว่า ถูกใจแล้วหนึ่ง กดไลค์แล้วหนึ่ง จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ซึ่งใต้คอมเมนต์ก็มีการเปิดวาร์ป ซึ่งเธอก็คือโจลี่เหงียน แต่หลังจากนั้นก็มีกระแสดราม่าค่ะ ทัวร์ไปลงไอจีของนางแบบคนนี้แบบรัวๆ หลังถูกโยงดราม่าเรื่องพีเคปิยวัฒน์ทำให้เจ้าตัวต้องปิดคอมเมนต์ ไอ จี ก่อนจะ unfollow ไอ จี ของ พีเค ไปแล้ว โดยในเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดก็ได้โพสต์ข้อความว่าปิดคอมเมนต์ ไอ จี แล้วหนึ่ง และแคปภาพ ไอ จี ของนางแบบสาวที่สังเกตได้ว่าก่อนหน้ามีข่าวติดตาม ไอ จี สี่สิบเอ็ด ราย แต่หลังจากที่มีข่าวลดลงเหลือ สามสิบแปด ราย และไม่ได้ติดตาม ไอ จี ของ พีเค แล้ว ด้านเพจอีกี้ขยี้ข่าวค่ะ น้องเหงียน unfollow พี่ พีเค แต่ผู้ชายยังคง follow อยู่ แต่ทั้งนี้เรื่องราวจริงๆทั้งหมดจะเป็นอย่างไร คงต้องรอฟังจากปากทั้งคู่เองนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ